ยังเจ็บไม่พอใช่ไหม ใจฉัน ยังเหนื่อยไม่พอใช่ไหม ใจเอ๋ยไปรักแต่คนใจร้าย ไม่รักตัวเองบ้างเลย อ่อนหัดกับความซับซ้อนของคน สับสนกับความซับซ้อนของใจ อยากถามดวงดาวบนฟ้า ความรักต้องแลกด้วยน้ำตาหรือไร ถ้าความรักคือต้องทน ถ้ามันต้องเหนื่อยและไม่ได้อะไร ทำแล้วฉันทำทุกทางไม่มีค่าใด ถ้าการรักใครสักคน มันทำให้เจ็บ เจ็บจนไม่เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันยอมไม่รักใคร อยากเหนื่อยอีกนานแค่ไหน ใจฉันบอกกับตัวเองได้ไหม ให้พอ ก็รู้ไม่มีความหมาย ไม่รู้
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนสาขาไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่สองนะคะ วันนี้มาพบกับครูเจนในรายวิชาการติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารนั่นเองอ่าในรายวิชานี้เราเรียนมาจนถึงบทที่เจ็ดอ่าวันนี้เราจะมาเรียนในบทที่เจ็ดในหน่วยที่เจ็ดนะคะ เรื่องการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองอ่ามันตัวนี้เนื้อหามันจะคล้ายๆกันกับวิชาหม้อแปลงไฟฟ้าเลยอ่าก็ถือว่าเป็นการทบทวนในรายวิชาหม้อแปลงไฟฟ้าไปในตัวด้วยนะคะนักเรียนสำหรับในรายวิชานี้ในการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าในการติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารเราจะต้องรู้จักในเรื่องของการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าด้วย เพราะว่ามันก็จัดอยู่ในติดตั้งนอกอาคารเช่นเดียวกันอ่าส่วนเราจะต้องรู้จักชนิดของหม้อแปลงไฟฟ้า หม้อแปลงระบบจำหน่าย ข้อควรปฏิบัติในการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็การ balance load หม้อแปลง อ่า ก็คือการทำให้หม้อแปลงมันสมดุลนั่นเอง แล้วก็เราจะต้องรู้จักหลักปฏิบัติสำหรับการบำรุงรักษาหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองค่ะ อ่า ส่วนแนวคิดสำคัญที่เราจะได้จาก หน่วยนี้ก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าชนิดหนึ่ง จะมีหน้าที่เปลี่ยนแปลงระดับแรงดันไฟฟ้า แรงดันต่ำให้สูงขึ้น หรือกำลังตามต้องการในระบบจำหน่าย การในระบบจำหน่ายของการไฟฟ้านั่นเองอ่าซึ่งมันจะแปลงแรงดันไฟฟ้าที่สูงมาเป็นแรงดันไฟฟ้าต่ำ โดยทั่วไปแล้วจะมีการติดตั้งอยู่สามแบบก็คือ บนเสาไฟฟ้า บนคานนั่งร้าน แล้วก็บนลานคอนกรีตนั่นเองอ่าซึ่งการดูแลรักษาหม้อแปลงไฟฟ้านี้ควรตรวจสอบทุกปี เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี และเป็นการยืดอายุในการใช้งานอีกด้วยค่ะอ่าแล้วก็ ต่อไป อ่า เราก็รู้จักแล้วเนาะว่าเราจะได้เรียนเนื้อหาในเรื่องอะไรบ้างอ่าครูจะมาพูดถึงชนิดของหม้อแปลงไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าครูได้พูดไปแล้วในรายวิชาของหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งชนิดของหม้อแปลงไฟฟ้าที่ใช้ในการติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารนั้น โดยส่วนมากจะมีขนาดที่ใหญ่และมันจะมีน้ำหนักมากนั่นเอง ผู้ปฏิบัติหรือผู้ติดตั้งจะต้อง ติดตั้งให้ถูกต้องและตรงตามข้อกำหนดของหม้อแปลงชนิดนั้นๆด้วย ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป โดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น สี่ ชนิดด้วยกัน อ่า ก็คือชนิดที่หนึ่ง หม้อแปลงไฟฟ้ากำลัง หม้อแปลงชนิดที่สองก็คือหม้อแปลงจำหน่าย หม้อแปลงชนิดที่สามก็คือหม้อแปลงสำหรับเครื่องมือวัดนั่นเอง แล้วก็หม้อแปลงชนิดที่สี่สุดท้ายท้ายสุดก็คือหม้อแปลงสำหรับความถี่สูงนั่นเอง
Oh no!
อ่า ซึ่งหม้อแปลงระบบจำหน่ายนั้นสำหรับหม้อแปลงชนิดนี้จะใช้ในระบบจำหน่ายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะมีขนาด สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย สามร้อยสิบห้า สี่ร้อย ห้าร้อย เป็นต้น อ่า ซึ่งตัวอย่างหม้อแปลงระบบจำหน่ายนี้ จะมีขนาดพิกัด สองหมื่นสองพัน โวลต์กันเลยทีเดียว อ่า ซึ่งหมายถึงแรงดันอินพุตทางขดลวดปฐมภูมิจะเท่ากับ สองหมื่นสองพัน โวลต์ เยอะมาก อ่า ซึ่งการติดตั้งหม้อแปลงของระบบจำหน่ายนี้จะแบ่งตามลักษณะการติดตั้งได้ สาม ลักษณะก็คือแบบติดตั้งมากับเสา แล้วก็ลักษณะที่สองก็คือแบบติดตั้งนั่งร้านคอนกรีต อ่า แล้วก็แบบที่สามก็คือ แบบตั้งพื้นนั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไปข้อที่จะเราจะต้องควรปฏิบัติในการติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า อันนี้ก็คือสำคัญเลย เพราะว่าเราจะต้องติดตั้งหม้อแปลงให้ได้ระดับบนฐานรองรับที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงนั่นเอง แล้วก็จุดต่อต่างๆควรใช้น้อยที่สุด หน้าสัมผัสของจุดต่อควรทำความสะอาดด้วยแปรงลวด เพื่อขจัดออกไซด์และควรใช้คอมปาวอ่าทาให้ทั่วหน้าสัมผัสก่อนที่จะต่อสายเข้ากับขั้วต่างๆนั่นเอง แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราจะต้องทำความสะอาดอ่า bushing เนาะ เรารู้จักกันอยู่เนาะ เราจะต้องทำความสะอาด bushing อ่า เพราะว่าเราจะต้องใช้ผ้านิ่มในการทำความสะอาด bushing นั่นเอง แล้วก็ต่อไปขั้นตอนต่อไปจะต้องปรับตำแหน่งตามความต้องการโดยที่เราจะขยับไปมาเพื่อให้หน้าสัมผัสสนิทกันดีขึ้นอ่าแล้วก็เราจะต้องตรวจสอบการติดตั้งฟิวส์ล่อฟ้า แล้วก็การติดตั้งสายดินร่วมอ่าเราจะต้องติดตั้งสายดินร่วมระหว่างล่อฟ้าแรงสูงกับถังของหม้อแปลงนั่นเอง และการต่อลงดินของสายนิวตรอนแรงต่ำด้วยนะคะนักเรียน ซึ่งต่อไปพอเสร็จแล้วเราจะต้องวัดค่าของความต้านทานของดินด้วย เพราะว่าสายต่อลงดินต้องมีค่าไม่เกิน ห้า โอห์ม อ่า แล้วก็ข้อต่อไปตรวจสอบระดับน้ำมันของหม้อแปลงและตรวจความชื้น อ่า เราจะต้องตรวจสอบระดับน้ำมันแล้วก็ความชื้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ดูจากสีของซิลิคาเจล อ่า ซิลิคาเจล สภาพจะปกติมันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ถ้าซิลิคาเจลที่ดูดอมความชื้นหรือเสื่อมสภาพแล้ว มันจะเป็นสีชมพูนั่นเอง อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ก่อนจ่ายไฟควรใช้เมกเกอร์วัดค่าความต้านทานของฉนวน ระหว่างขดลวดแรงสูงกับแรงต่ำ และระหว่างขดลวดทั้งสองกับหม้อแปลง ค่าที่วัดได้จะไม่ต่ำกว่าตัวเลข อ่า ซึ่งไม่ต่ำกว่าตัวเลขก็คือ ระบบแรงต่ำก็คือ สี่ สี่ร้อยถึงสองร้อยสามสิบโวลต์นั่นเอง อ่า แล้วก็ต่อไปแล้วก็ขณะทดลองจ่ายโหลด อ่า ขณะที่เราทดลองจ่ายโหลด ควรวัดกระแสและก็แรงดันด้วย อ่า แล้วก็วัดค่ากระแสขณะโหลดสูงสุดไปด้วยนะคะนักเรียน อ่า แล้วก็ต่อไป แนะนำตัวอย่างน้ำมันไปวัดค่า น้ำมันฉนวนด้วย อ่า สำหรับระบบสามเฟสพิกัดก็คือ หนึ่งร้อย เคลวิน อ่า ขึ้นไปนะ ทุกหกเดือน อ่า เราจะต้องตรวจสอบทุกหกเดือนในตัวนี้ ค่าฉนวนของน้ำมันหม้อแปลงต้องไม่ต่ำกว่า ค่าที่เรา ต้องการ อ่า และถ้าหากพบว่า มีน้ำและตะกอนปนอยู่ด้วย เราทำยังไง เราก็ต้อง ค่าฉนวนจะต่ำกว่าที่กำหนดจะต้องสับเปลี่ยนหม้อแปลงลูกใหม่ โดยทันที อ่า แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ balance โหลดหม้อแปลง อ่า ซึ่งการ balance โหลดหม้อแปลงจะ เป็นการเฉลี่ยโหลดแต่ละเฟสนะคะ ซึ่งจะให้มีค่าเท่ากันหรือให้ใกล้เคียงกันได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ซึ่งจะทำให้กระแสในแต่ละเฟสใกล้เคียงกันด้วย ถ้าหากโหลดไม่สมดุลจะเกิดผลเสียต่อระบบก็คือเกิดการสูญเสียแรงดันปลายสายตกมาก แล้วก็ถ้ามันไม่ดีแรงดันไฟฟ้าแต่ละเฟสจะไม่เท่ากัน แล้วก็ต่อไปความสามารถในการจ่ายโหลดของหม้อแปลง ลดลง อ่า อันนี้ก็คือถ้ามันจะเกิดจุดเสียนะคะนักเรียน แล้วก็ข้อกำหนดของมันก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าทั่วไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะยอมจ่ายโหลดได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสพิกัดของหม้อแปลง แล้วก็ต่อไปถ้าการ balance เฟสของหม้อแปลง อ่า จะไม่ควรแตกต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสเฉลี่ย อ่า จำได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆ เพราะว่าในสัปดาห์ต่อไป อ่า ในสัปดาห์ต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนจะได้มาคำนวณในการหาการ balance โหลดของหม้อแปลงในระบบหนึ่งเฟสสามสาย แล้วก็ในระบบสามเฟสสี่สาย เดี๋ยวครูจะพาคำนวณหาการ balance กัน วันนี้จะเป็นเล็กๆน้อยๆที่ครูมาให้ความรู้ไปก่อน อ่า อย่าลืมว่าเข้าเรียนของครูด้วย บางคนไม่มีวิ-ไม่มีคะแนนเลย ขนาดสอบยังสอบไม่ผ่าน ครูจะส่งลิงก์ในการติดตั้งหม้อแปลงในวิชานี้เข้าไป ในกลุ่มเฟซ และให้นักเรียนที่สอบไม่ผ่านไปสอบแก้ครูเพื่อที่ครูจะลงคะแนนให้กับนักเรียน ขอให้นักเรียนสอบผ่านด้วยนะคะ เพราะว่าข้อสอบนั้นมันง่ายมาก มาอยู่ในคลิปวิดีโอที่ครูได้สอนไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่ครูบอกว่าแนะแนวข้อสอบ แต่นักเรียนได้เข้าไปดูกัน ครูก็สมควรแล้วที่สอบไม่ได้นะคะนักเรียน อ่า แล้วก็เก็บความรู้ทิ้งท้ายเล็กๆน้อยๆในรายวิชานี้ก็คือ ถ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนมากจะเป็นอะไร Inductive Load เช่น ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ พัดลม แล้วก็มอเตอร์ต่างๆ อุปกรณ์เหล่านี้จะมี จะมี จะมีค่าทำให้ค่า พี เอฟ นี้ลดต่ำลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าก็คือ เกิดความสูญเสียในหม้อแปลง เกิดความสูญเสียในสายไฟฟ้า แล้วก็ความสามารถในการจ่ายโหลดของหม้อแปลงจะมีค่าลดลง แล้วก็แรงดันปลายทางจะมีค่าลดลง หรือที่เรียกว่าแรงดันตกนั่นเอง ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดเลย อ่า สำหรับในรายวิชาการติดตั้ง ไฟฟ้านอกอาคารก็จบลงไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ ในรายวิชานี้คาบหน้า อ่า ในสัปดาห์หน้า ครูจะมาสอนคำนวณในการหา balance ของหม้อแปลงไฟฟ้ากัน อ่า เพราะว่าเราจะได้ออกฝึกงานแล้ว ถ้าเราได้ไป เกี่ยวกับนอกสถานที่ เราจะต้องหาคำนวณ balance ของหม้อแปลงไฟฟ้าได้นะคะนักเรียน อ่า สำหรับวันนี้ในรายวิชานี้ครูเจนก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนไฟฟ้า ปีสองที่น่ารักทุกๆคนค่ะ
ว่ามัวมาเฝ้ารอ อะไร ถ้าความรักคือต้องทน ถ้ามันต้องเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไร ทำแล้วฉันทำทุกทางไม่มีค่าใด ถ้าการรักใครสักคน มันทำให้เจ็บ เจ็บจนไม่เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันยอมไม่รักใคร ถ้าความรักคือต้องทน ถ้ามันต้องเหนื่อย แล้วไม่ได้อะไร ทำแล้วฉันทำทุกทางไม่มีค่าใด โอ้ ถ้าการรักใครสักคน มันทำให้เจ็บ เจ็บจนไม่เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันยอมไม่รักใคร